สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อยู่กับเกตต่อต้อค้าค่ะ และเกตจะพาทุกคนนะคะ มาชมคันนี้เลยค่ะ กับ Toyota Ventury นะคะ ตัวนี้พิเศษมาก ๆ เลย เพราะว่าเป็นตัว สองจุดเจ็ด G นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนั่นเองค่ะ รถปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อมกับสีขาวสวยๆนวลเนียนแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะเขาก็จะเป็นตัวโครเมียมแบบนี้เลยให้ความแบบดุดันแข็งแกร่งนะคะ ไฟหน้าเป็นตัวฮาโลเจนมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ มาดูด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างจะเป็นตัวโครเมียมนะคะ ที่จับประตูก็จะเป็นตัวโครเมียมเช่นเดียวกันล้อที่ได้ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ ขนาด สิบห้า นิ้ว ยางเนี่ยยังสามารถใช้งานขับขี่ได้อีกสักประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น โลค่ะ แล้วก็สำหรับเจ้า Ventury บางคนจะเรียกว่ารถตู้ วี ไอ พี ก็ได้นะคะ เขาก็จะเป็นประตูสไลด์ซ้ายขวาสองฝั่งแบบนี้ และแอบ spoil ด้านในนิดนึงว่าด้านในเขามีการปรับเปลี่ยนตัวเบาะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นไหมเบาะแบบดูน่านั่งมากเลยอะน่าจะนั่งสบายนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพันเจ็ดร้อย ซีซี ค่ะ ก็จะให้ขุมพลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แรงม้ามาพร้อมกับแรงบิด สองร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตรด้วยกันค่ะ ด้านหลังก็จะมีไฟเบรกในสามนะคะ กระจกก็จะเป็นระบบไร้ฟ้ามีที่ปัดน้ำฝน มีกระจกสองหลังให้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือรอบๆตัวรถนะ เดี๋ยวเก็บพาทุกคนเนี่ยไปชมด้านในตัวรถกันต่อเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เก๋ก็เข้ามานั่งในตัวรถเรียบร้อยแล้วสภาพสวยมากทุกคนค่ะยังดูใหม่อยู่เลยค่ะ เบาะที่ได้นะคะ เป็นเบาะหนังสีดำทรงใหญ่นั่งสบายแล้วก็สภาพยังสมบูรณ์ ตรงกลางก็จะเป็นช่องใส่ของช่องเล็กช่องน้อยเยอะแยะไปหมดเลยนี่เก็บของได้หลากหลายอย่างเลยนะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้สี่สปีดมีเครื่องเล่นมีเดียให้พร้อม แล้วก็แอร์เป็นแบบ manual ค่ะ นี่มีปุ่มควบคุมแอร์แล้วก็ไฟโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังได้แอร์แบ็กคู่หน้าด้วย นี่คือโซนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูกับพื้นที่โซนห้องผู้โดยสารด้านหลังกันต่อเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับโซนห้องผู้โดยสารด้านหลังค่ะอยากจะบอกว่ามันนั่งสบายมากทุกคน อิจฉาแน่เลยใช่ไหมที่เห็นเรานั่งแบบนี้ อยากให้ทุกคนได้ลองมาสัมผัสลองมานั่งดูค่ะ เพราะว่าเบาะสภาพสวยนั่งสบายเป็นเบาะทรงใหญ่รองรับสรีระของผู้นั่งของผู้โดยสารได้แบบสบายๆแล้วชอบตรงเนี่ยที่พิงศีรษะของเขานะคะ จะเป็นเหมือนการล็อกศีรษะเวลาที่เรานั่งไปอย่างเงี้ยเราอาจจะแบบหลับหลับระหว่างทาง ตัวนี้ก็จะเป็นการล็อกศีรษะนะคะ ไม่ให้แบบฟืดอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยแต่ถ้าบางทีคุณรู้สึกว่าเอ้ยอึดอัดตรงนี้คุณสามารถถอดได้ แล้วก็พิงเป็นแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้สภาพเบาะสวยงามทุกที่นั่งนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเดินเชื่อมต่อไปด้านหลังได้แบบสบายๆ และอย่างที่บอกนะคะเขาเป็นประตูสไลด์สองฝั่งนี้ซ้ายขวาแบบนี้เลย เลื่อนเปิดปิดเดินขึ้นเดินลงได้สะดวกสบายค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเคาน์เตอร์ค่ะ วางของวางขวดน้ำวางวางแก้วน้ำได้ ซ้ายขวาเป็นที่วางของเป็นที่นั่งก็ได้ หรือว่าจะเป็นที่พักเท้าก็ได้ ด้านบนก็จะมีแอร์ทั้งหมด เก้า ช่องด้วยกัน ปรับระดับความแรงแบบแยกส่วนได้ค่ะ และอย่างที่เห็นได้มารอบคันแบบนี้เลย สมกับเป็นรถตู้ วี ไอ พี ค่ะทุกคนคะ และสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาสุดว้าวอย่างแน่นอน ที่โตโต้คาร์ของเราขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นสุดพิเศษเลย และเลือกการผ่อนได้ยาวนานถึง แปดสิบสี่ เดือน มีรับประกันเครื่องยนต์และเกียร์ให้ด้วย และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศค่ะ ใครสนใจอยากให้รีบติดต่อเข้ามาเลยค่ะ กับหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 สี่ เจ็ด และ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด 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 ห้า เจ็ด ค่ะ หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ เพจศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ YouTube โตออโต้คาร์ Channel ค่ะ นอกจากนี้มี ไลน์ TikTok Instagram เว็บไซต์นะคะ แล้วก็เข้ามาชมตัวรถจริงได้เลยที่ศูนย์รถยนต์มือสองโตโต้คาร์ของเรา อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสรถจริง เพราะสวยลองมาแบบทดลองขับได้ ลองมานั่งตามเบาะต่างๆก่อนได้เลย เพราะว่านั่งสบายมากๆค่ะ มาชมตัวรถจริงได้เลย รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน คุ้มค่ากับราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอย่างแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินที่หายากมากๆ มาไวไปไวอย่างแน่นอนนะคะ ใครสนใจซื้อได้ต้องรีบซื้อค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยและเจอกันได้ใหม่คลิปหน้า วันนี้หมดหน้าที่อีกแล้วค่ะทุกคนค่ะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ